กราบนมัสการ พระครูเสนาธรรมนัสเจ้าอาวาสวัดเสนานุชรังสรรค์ และพระเถรานุเถระทุกรูป สำหรับงาน กฐินในคืนนี้นะครับก็คุณก็มีคุณแม่กมลราสำลิดนะครับเป็นประธานกฐินในคืนนี้นะครับ และต่อจากนี้ก็จะทำการบูชาคุณพระรัตนตรัยนะครับฉะนั้นขอเชิญผอ.วิกรมสำลิดนะครับมาจุดเทียนธูปบูชาคุณพระรัตนตรัยด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านกราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วกาเรหิตังธัมมังอาภิปูชยา มิ ข้าพเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นโดยเครื่องสักกา เหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วพันเตวิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนนะสหปัญจเทรานิยาจามา ทุติยมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนทายา ติสรเนนะสหปัญจเทรานิยาจา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพพุติยันติ
สา
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ตาปะตันตา อาเต สักเคกาเมจารุเป กิริสิกาลตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคาเนเก วัตุมิเกเต อายัมมทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมทันตา
ภะคะวะโต
อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะ โต จา
ปิตุติยาปิพุทธัง
ปิพุทธังสรณัง
คัจฉาปิตุติยาปิธัมมังสรณังคัจฉาปิตุติยาปิ
สรณังคัจฉา มิทุติย ปิสังฆังสรณังคัจ
ตันจะจตุเวสติสหัสสเม
ฉามิสตตหาสา
กา ตจัตตา
กาเลสสห
เร สสหัสเก
สเก เว
เวสติสตสหัส
สติสตสห สานินามามิติรสา
อาสเต
เจนะวิเท
มิโห มิเตทวา เรื่องที่
ภา
จันจเทปัญจวินโยจสุเกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมโมตมังทานันจะธัมมจริยาจยา นันจะสังฆโหอนวัจจมาอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโม
สมาคติตถาคเตนะ
อิทังปิพุทเท
มิไต
อาราธามุทานิพุติโภชมานาอิทังปิสังเยตังเอเตนะสัง
เจนะ
สุวานิโห ตุเวตังจะสัพพโลกัสเมมานะสัง
ภา
ปเยอปริทวาเท
นะโสติเตโหตุสัพพทาเอกตเม
ธรรมเย นาโทโมคาลานันจกัสสปะคิลาเนตุกิเตติตวาโพจังเกสัน ระหิเตจตังอภินันติตวาโรคาโมเจสุตัง เอเตนะสัจวะเช โหนตุสัพพทา ยัญญาจะอัญญา โยตเววนามัง อโหสิ สลักขณานุภาเวนะสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอาตุโทวิทังคามหาสมุทธา รักขณาเทวตาสถาตุมเห อนุรักขันตุตุมัง วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ
ทังโน
สัพเพปุเรนตุสังกปา
ญาตินัง สุขิตาโหตุ
จันโท ปนรโสยะถา
ยาตายโย ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
มะนิโชติระโส
บุญกุศลนี้ไปให้ไพศาล
ยะถา
ถึงมารดาบิดาครูอาจารย์
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย
วินัสตุมาเต
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ภวันวันตรายโย สุขี